ช่วงนี้อากาศไม่ค่อยดีเลยนะครับ เพราะว่ามีทั้งฝุ่นแล้วก็อากาศที่เปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา อาจจะทำให้ใครหลายๆคนเจ็บป่วยได้ง่าย รวมถึงโรคยอดฮิตในช่วงนี้ก็คือไข้หวัดธรรมดาและไข้หวัดใหญ่ สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ชัยสิทธิ์สุริยานุสรณ์ อายุรแพทย์ประจำโรงพยาบาลเพชรเวชนะครับ ช่วงนี้ก็กลับมาอีกแล้วนะครับสำหรับโรคไข้หวัดธรรมดาและไข้หวัดใหญ่ ซึ่งคงต้องยอมรับว่าถึงแม้เราจะมีการดูแลตัวเองอย่างดี พักผ่อนอย่างเพียงพอทานอาหารที่มีประโยชน์แต่ก็มีโอกาสที่จะติดเชื้อไวรัสเหล่านี้ได้ เพราะว่ามันมีไวรัสหลากหลายชนิดที่จะเป็นสาเหตุของโรค และโรคไข้หวัดธรรมดาและไข้หวัดใหญ่นี้เป็นได้ทุกฤดูกาล ส่วนใหญ่จะเป็นในฤดูฝนและฤดูหนาวที่พบได้บ่อย เพราะฉะนั้นวันนี้เราก็จะมาคุยกันในเรื่องของสาเหตุของโรค อาการของโรคไข้หวัดธรรมดาและไข้หวัดใหญ่ รวมทั้งการดูแลป้องกันตนเองจากโรคเหล่านี้ด้วยครับ สำหรับความแตกต่างระหว่างไข้หวัดธรรมดาและไข้หวัดใหญ่ ไข้หวัดธรรมดาเกิดจากไวรัสไข้หวัด ซึ่งมีหลากหลายสายพันธุ์ ที่พบบ่อยก็คือไรโนไวรัสและโคโรนาไวรัสนะครับ อาการมักจะไม่รุนแรง เราสามารถรักษาตามอาการและพักผ่อนให้เพียงพออาการก็จะดีขึ้นได้เองครับ ในขณะที่ไวรัสไข้หวัดใหญ่เกิดจาก influenzavirus สายพันธุ์ เอ และสายพันธุ์ บี ซึ่งพบได้บ่อย อาการก็มักจะรุนแรงกว่าไข้หวัดธรรมดา จำเป็นต้องได้รับการรักษาด้วยยาต้านไวรัส เพื่อลดอาการรุนแรงของโรค และป้องกันภาวะแทรกซ้อนที่อาจจะเกิดขึ้นได้ครับ อาการของไข้หวัดธรรมดา มักจะมีอาการไม่รุนแรงนะครับ อาจจะมีแค่ไข้ต่ำๆ มีอาการอ่อนเพลีย ไอ น้ำมูก เจ็บคอ ซึ่งเราสามารถรักษาตามอาการก็ทำให้อาการดีขึ้นได้ภายใน สามถึงเจ็ด วันครับ สำหรับอาการไข้หวัดใหญ่มักจะมีอาการรุนแรงมากกว่าไข้หวัดธรรมดา อาจจะมีอาการไข้สูง สามสิบเก้าถึงสี่สิบ องศาเซลเซียส ปวดศีรษะ ปวดตัว อ่อนเพลียอย่างมากนะครับ มีน้ำมูกใส ไอ เจ็บคอ อาจจะมีอาการระบบทางเดินอาหารร่วมด้วย เช่น คลื่นไส้อาเจียน ปวดท้อง ท้องเสียได้นะครับ การรักษาจำเป็นต้องใช้ยาต้านไวรัส โอเซลทามิเวีย หรือตามิฟลู ทานต่อเนื่องติดต่อกัน ห้า วัน อาการก็จะดีขึ้นได้ครับ สำหรับการดูแลป้องกันตนเองจากโรคไข้หวัดธรรมดาและไข้หวัดใหญ่ ด้วยวิธีง่ายๆแนะนำให้ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ทานอาหารที่มีประโยชน์ ล้างมือให้สะอาดบ่อยๆ และหลีกเลี่ยงการอยู่ในสถานที่แออัด หรือถ้าจำเป็นต้องอยู่ในสถานที่แออัด แนะนำให้สวมใส่หน้ากากอนามัยเสมอนะครับ และที่สำคัญ แนะนำให้พักผ่อนให้เพียงพอเพื่อสร้างเสริมภูมิคุ้มกันแก่ร่างกายให้ต่อสู้กับโรคไข้หวัดธรรมดาและไข้หวัดใหญ่ได้ครับ อีกอันหนึ่งนะครับ วัคซีนไข้หวัดใหญ่สำคัญมาก แนะนำให้ฉีดเป็นประจำทุกปีนะครับ โดยเฉพาะต้นฤดูฝนหรือประมาณเดือนมิถุนายนก็จะช่วยให้เราปลอดภัยจากไข้หวัดใหญ่ได้ด้วยครับ สุดท้ายนี้ก็ขอให้ทุกคนปลอดภัยจากไข้หวัดนะครับ สวัสดีครับ